ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมาแจกในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับเนาะก็ฉลองครบ สามแสน คนติดตามนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้นะครับวงน้องก็ขอบคุณนะครับเนาะที่แบบว่าสนับสนุนกันมาตลอดแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่ามีสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะมาตอบแทนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ตั้งใจมากๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาตอบแทนให้น้องๆนะครับเนาะแล้วก็จะมาให้น้องๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆเนี่ยนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้รหัสฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้นะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่จะรีวิวรหัสแบบตัวเต็มนะครับเนาะว่ารหัสมีของอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันนะครับเนาะมีอะไรบ้างนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คือแบบว่าต้องดูคลิปนี้นะครับเนาะแล้วก็รหัสที่พี่จะมาแจกนะครับเนาะมีอะไรบ้างทุกคนอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่พี่ขอย้ำก่อนนะครับเนาะว่ารหัสนะครับก็คือเป็นรหัสของเซิร์ฟวินโดว์นะครับเนาะก็คือไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับเนาะใครที่แบบว่าได้จากพี่ไปนะครับเนาะก็สามารถล็อกอินแล้วก็เข้าเซิร์ฟอินโดได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟไทยก็จะมีแจกเหมือนกันนะครับเนาะอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับวงน้องก็แจกเหมือนกันนะครับเนาะมาเราไปดูรหัสกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างที่พี่จะแจกนะครับวงน้องก็คือเราเริ่มจากท่าทางก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าท่าทางมีอะไรบ้างนะครับพี่ขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของท่าทางที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ท่าทางปักธงนะครับเนาะพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับพี่ให้แน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าท่าทางนะครับก็คือพี่จัดมาให้ทุกท่าทางเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเต้นเป็นทีมนะครับเนาะหรือว่าเต้นคนเดียวนะครับเนาะก็จัดให้ทั้งหมดนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของรหัสนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าครบเซตแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะอยากได้รหัสตัวไหนไม่ใช่อยากได้รหัสนะครับอยากได้ท่าทางตัวไหนนะครับเนาะก็ไม่ต้องแบบว่าไปสุ่มเลยนะครับเนาะพี่มีมาให้ทุกอย่างนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแค่ได้ท่าทางไปก็คุ้มแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือรหัสที่พี่จะแจกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าโคตรสุดนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือรหัสตัวนี้นะครับเนาะก็คือพี่ปั้นมานะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่ซื้อมานะครับเนาะก็คือแบบว่าซื้อมานะครับก็คือแบบว่าได้มาของมาเยอะแล้วนะครับเนาะเราก็มาปั้นต่อนิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ซื้อจากแบบว่าคนต่างประเทศนะครับเนาะกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับเนาะก็ซื้อจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับเนาะก็เป็นเซิร์ฟวินโดว์นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าฉลองครบรอบ สามแสนคนติดตามแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าครบเซตแน่นอนนะครับเนาะครบทุกอย่างแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า ท่าทางนะครับเนาะมีเยอะจริงๆนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีครบทุกท่าทางที่เคยมีมาเลยดีกว่านะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็ skin ปืนทุก skin ปืนเดี๋ยวพี่จะรีวิวแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแค่ท่าทางนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะก็ท่าทาง Booyah ก็มีนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีทุกอันเลยนะครับเนาะสำหรับท่าทาง Booyah นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีครบทุกอันนะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่ามีตั้งแต่ท่าทางสีฟ้าจนถึงสีทองเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีทุกท่าทางไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางฟรีหรือว่าท่าทางเติมนะครับพี่ก็จัดมาให้ทั้งหมดนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีครบทุกอันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าต้องมีคนอยากได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็แอนิเมชันการเปิดตัวนะครับเนาะแอนิเมชันการเปิดตัวก็ถือว่าไม่พลาดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่นะครับเนาะก็จัดมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับเนาะเลือกใช้ได้เลยนะครับว่าอยากใช้ตัวไหนนะครับเนาะสำหรับแอนิเมชันเปิดตัวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่เอามาให้ทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตัวเก่าตัวใหม่มีหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับแอนิเมชันการเปิดตัวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะโคตรแบบว่าไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีครบทุกอันนะครับเนาะสำหรับเรื่องท่าทางแล้วก็แอนิเมชันการเปิดตัวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ไปนะครับเนาะก็จะได้เล่นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีทุกอันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางแปลงร่างนะครับเนาะพี่ก็มีสองอันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับท่าทางแปลงร่างนะครับเนาะก็ยังไม่ค่อยมีมากนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะกระเป๋าจ็อกเกอร์นะครับหรือว่ากระเป๋าอื่นๆนะครับเนาะพี่ก็มีทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเลื่อนแบบนี้ให้ดูละกันนะครับเนาะสำหรับรหัสนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีทุกอันนะครับวงน้องถ้าอยากได้กระเป๋าปีกก็มีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเนาะโคตรสุดแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะมีทุกอันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือว่าของเติมนะครับเนาะก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกระเป๋านะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นกล่องสุ่มนะครับสำหรับกล่องสุ่มก็มีเหมือนกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นขั้นหรือว่าไม่ขั้นนะครับเนาะก็หรือว่าเสียขั้นสูงหรือว่าไม่มีเสียขั้นสูงนะครับก็เก็บให้ทั้งหมดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ร่มด้วยนะครับเนาะก็สำหรับ skin ร่มก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสเก็ตบอร์ดก็มีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีมังกรสีทองแล้วก็มังกรสีฟ้านะครับเนาะแล้วก็มีนกตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่งออกมาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะมีเรือตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีมังกรด้วยเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับเนาะก็คือมีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสเก็ตบอร์ดมีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่ามีครบทุกอันเลยนะครับเนาะก็มีทั้งของเก่ามีทั้งของใหม่นะครับเนาะมีครบทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะอยากได้รหัสตัวนี้จะได้แน่นอนนะครับก็จะมีหนึ่งคนที่เป็นผู้โชคดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่า นี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับน้อง skin รถเฟอร์รารี่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับน้องสำหรับ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือว่าของเติมมีนี่แน่นอนนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ skin รถพี่ฟูนะครับเนาะไม่มีมากเท่าไหร่นะครับก็มีแค่สิบสี่ skin เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ skin รถกระบะก็เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ skin รถจิ๊บก็เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถที่แบบว่าลุยน้ำนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้มีไม่เยอะนะครับเนาะสำหรับ skin นะครับน้องแต่ก็มีเกือบครบทุกอันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโปรไฟล์พื้นหลังนะครับน้องแล้วก็จะมีทางด้านของพื้นเขียวนะครับเนาะที่แบบว่าพี่ยังไม่ได้สุ่มนะครับหรือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าสุ่มไปแล้วนะครับมีลูกแก้วให้นะครับเนาะมีผนึกคริสตัลให้นะครับแล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อให้นะครับเนาะมีบัตรกันดาวให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกล่องนะครับเนาะที่แบบว่าจะได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอยากได้ตัวไหนก็สามารถเปิดเล่นได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าจะมีหนึ่งคนที่ได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับก็คือการสุ่มรหัสนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จะสุ่มจากใต้คอมเมนต์นี้นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าต้องคอมเมนต์คลิปนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าพี่จะสุ่มจากใต้คอมเมนต์คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะต้องดูคลิปนี้เท่านั้นแล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะพี่ย้ำแล้วนะครับว่าจะสุ่มแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับเนาะสำหรับคอมเมนต์ที่คนจะได้รหัสนะครับแล้วก็จะประกาศวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับว่าคนไหนเป็นคนโชคดีนะครับเนาะตอนนี้พี่ประกาศก็ทุกคนก็แบบว่าจะได้รหัสไปแล้วนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับเนาะก็คือผู้โชคดีนะครับก็จะได้รหัสไปแล้วนะครับเนาะตอนนี้พี่ประกาศนะครับเพราะว่าพี่สุ่มถ้าสุ่มแล้วก็ถ้าได้นะครับเนาะคนโชคดีพี่จะแจกให้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาประกาศที่หลังนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกางเกงนะครับเนาะที่แบบว่ามีครบทุกอันนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าครบทุกอันแน่นอนนะครับเนาะเก็บรายละเอียดทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกางเกงที่แบบว่ากากาหรือว่าเทพๆมีทั้งหมดเลยนะครับเนาะรองเท้าก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของ ไอ ดี เซิร์ฟนอกนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็มีชุดทั้งหมดนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของชุดประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า skin ปืนก็มีนะครับเนาะแล้วก็มีเยอะด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่รีวิวให้ดูแค่นี้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าจะได้ไปนะครับเนาะที่จริงยังเหลือ skin ปืน up level อีกนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับเนาะแต่ก็พี่รีวิวทั้งหมดไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็เลยแบบว่าให้ดูแค่นี้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าต้องคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับพี่จะสุ่มจากคอมเมนต์คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมทิ้ง ยู ไอ ดี ในเกมหรือว่าทิ้งชื่อเฟซไว้ด้วยให้พี่ติดต่อหาได้นะครับเนาะหรือว่าอะไรก็ได้ช่องทางไหนก็ได้นะครับให้พี่ติดต่อหาได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้รหัสจากพี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสฟรีๆจากพี่นะครับก็ถือว่าฉลองครบ สามแสน คนติดตามนะครับเนาะจะแจกนะครับน้องๆวันนี้นะครับแต่จะประกาศผู้โชคดีวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็ถือว่าพี่มารีวิวรหัสให้ดูนะครับเนาะเราก็จะมาแจกด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับน้องๆบ๊ายบาย